สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน 2 สัปดาห์ผ่านไปกับภาคเรียนซัมเมอร์เพื่อช่วยกันหยุดเชื้อโควิด -19 สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านที่ตั้งใจศึกษาและติดตามการเรียนในระบบ e-learning ของมหาวิทยาลัย อาจารย์ขอนำเสนอนักศึกษาเข้าสู่บทเรียนที่ 3 นะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้า สมุดบัญชี การบันทึกรายการค้า และการจัดทำงบทดลอง ในหน่วยการเรียนที่ 3 อาจารย์แบ่งบทเรียนออกเป็น 3 ตอน ตอนที่ 1 การวิเคราะห์รายการค้า ตอนที่ 2 สมุดบัญชี ตอนที่ 3 การบันทึกรายการค้า และการจัดทำงบทดลอง ตอนที่ 1 การวิเคราะห์รายการค้า สำหรับการศึกษาในตอนที่ 1 นี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นักศึกษาจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้า เพราะว่าจะเป็นพื้นฐานที่จะนำนักศึกษาไปบันทึกรายการในสมุดลงรายการขั้นต้น และผ่านไปบัญชีแยกประเภทต่อไป ก่อนที่นักศึกษาจะเริ่มการบันทึกบัญชีนะคะ นักบัญชีควรจะทำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับวงจรบัญชี Accounting Cycle ซึ่งหมายถึงลำดับขั้นตอนในการลงบัญชี ว่าการลงบัญชีนั้นกิจการค้าจะเริ่มการบันทึกบัญชีได้ ต้องมีการวิเคราะห์รายการค้าก่อนนะคะ การวิเคราะห์รายการค้าก็จะเป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในกิจการในแต่ละวันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนั้นเป็นรายการค้าหรือไม่ ถ้าใช่เราก็จะนำเหตุการณ์นั้นมาบันทึกรายการบัญชีในสมุดบัญชีขั้นต้น สมุดบัญชีขั้นต้นนั้นนักศึกษาอาจจะเคยนะคะได้ยินนะคะในชื่อว่าสมุดรายวันทั่วไปหรือสมุดรายวันเฉพาะหลังจากที่เราได้บันทึกรายการในสมุดบัญชีขั้นต้นแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านรายการ บัญชีในสมุดบัญชีขั้นต้น ไปยังสมุดบัญชีขั้นปลาย ซึ่งสมุดบัญชีขั้นปลายนี้นะคะก็จะใช้ชื่อว่าบัญชีแยกประเภททั่วไป เมื่อเราได้บันทึกนะคะบัญชีทั้งสมุด ขั้นต้นและขั้นปลายเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำงบทดลองนะคะเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าได้บันทึกรายการนะคะถูกต้องตามหลักการบัญชีคู่ ซึ่งเรียกว่างบทดลองก่อนรายการปรับปรุง เมื่อสิ้นงวดบัญชีในแต่ละปีนะคะเราก็จะมาทำการปรับปรุงบัญชีก่อน เราทำการปรับปรุงบัญชีเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ได้งบการเงินนั้นถูกต้องนะคะตามที่ควรนะคะ ซึ่งจะมีรายการค้าบางรายการนะคะที่เกิดขึ้นแล้วแต่กิจการยังไม่ได้จ่ายเงิน หรือกิจการยังไม่รับเงิน เราก็จะมาทำการปรับปรุงบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป เมื่อได้ปรับปรุงบัญชีเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาจัดทำงบทดลอง ซึ่งเรียกว่างบทดลองหลังการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเตรียมการปิดบัญชี การปิดบัญชีก็จะเป็นการปิดบัญชีอยู่นะคะ ในที่นี้นะคะ2หมวดก่อนนะคะ ก็คือหมวดรายได้และหมวดค่าใช้จ่ายนะคะ ในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ แล้วก็ปิดบัญชีนะคะ ในหมวดของสินทรัพย์หนี้สินทุนนะคะ เพื่อที่จะยกยอดนะคะไปต่อในงวดหน้า หลังจากนั้นเราก็จะทำงบทดลอง ซึ่งเรียกว่างบทดลองหลังรายการปิดบัญชี ซึ่งบัญชีที่ได้ปิดไปนะคะ แน่นอนเลยก็จะเหลือบัญชีเนี่ยที่ ต้องนำมาทำงบทดลองอยู่นะคะ3หมวดนะคะ ก็คือหมวดสินทรัพย์ หมวดหนี้สิน แล้วก็หมวด ทุนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะจัดทำงบการเงินนะคะได้นะคะ ซึ่งงบการเงินนั้นนะคะ ก็จะเป็นงบการเงินที่มีความสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าได้ผ่านการปรับปรุงบัญชีในวันสิ้นงวดมาแล้ว ซึ่งนักศึกษาก็จะได้ศึกษานะคะในแต่ละเรื่องนะคะ ในแต่ละขั้นตอนนะคะต่อไปนะคะ รอบระยะเวลาบัญชีหรืองวดบัญชี accounting period ในการทำบัญชีนั้นในแต่ละกิจการจะต้องกำหนดรอบระยะเวลาบัญชีหรืองวดบัญชี ส่วนมากมักจะกำหนดรอบระยะเวลาบัญชีให้สอดคล้องกับข้อกำหนดตามกฎหมายและปีปฏิทิน เพื่อความสะดวกและความสอดคล้องต่อการเสียภาษี โดยเริ่มต้นงวด 1 มกราคมและสิ้นสุด 31 ธันวาคมของทุกปี แต่ว่าจะมีกิจการนะคะบางกิจการนั้นอาจจะกำหนดนะคะระยะเวลาเป็นรายเดือน รายไตรมาส ราย 6 เดือน อันนี้ขึ้นอยู่กับนะคะ ระบบการจัดการภายในกิจการนะคะว่าถ้าเกิดในกรณีต้องการทราบข้อมูลนะคะว่าในแต่ละเดือนนั้นนะคะเรามี รายได้และค่าใช้จ่าย มีกำไรในแต่ละเดือนเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะให้ ผู้ทำบัญชีนั้นนะคะสามารถที่จะรายงานให้เจ้าของกิจการเนี่ยได้รับทราบได้ ฉะนั้นเมื่อมีการขาดทุนเราก็สามารถที่จะได้ปรับปรุงนะคะว่าการส่วนไหนเนี่ยที่ทำให้การนั้นขาดทุนนะคะ ดีกว่าที่เราจะรอไปถึงนะคะตอนสิ้นปีนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรามาสายไปแล้วนะคะ กิจการอาจจะล้มนะคะหรือเลิกไปก็ได้ค่ะ เราก็จะมาสรุปภาพรวมของการบันทึกบัญชีนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่หลักฐาน ซึ่งหลักฐานนั้นก็คือรายการต่างๆที่การค้าได้รับเข้ามา หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกิจการในแต่ละวัน ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเหตุการณ์นั้นเป็นรายการค้าหรือไม่ ถ้าใช่ก็ถึงจะนำนะคะมาบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป และผ่านไปบัญชีแยกประเภท สุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูนะคะว่าหลังจากที่เราบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป และบัญชีแยกประเภททั่วไปนั้นเราบันทึกได้ถูกต้องหรือไม่ งบหนึ่งที่จะเป็นตัวพิสูจน์นะคะว่าได้ลงรายการถูกต้องหรือไม่ก็คืองบทดลอง หลังจากที่ทำงบทดลองนะคะได้ลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเตรียมข้อมูลเพื่อจัดทำงบการเงินนะคะในที่นี้ก็คืองบกำไรขาดทุนนะคะแล้วก็งบแสดงฐานะการเงินนะคะซึ่งนักบัญชีก็จะต้องนะเรียนรู้นะคะรูปแบบของงบการเงินนะคะในแต่ละงบเนี่ยต่อไป รายการค้า Business Transaction คือเหตุการณ์ทางการเงินที่เกิดจากการดำเนินงานของกิจการ ส่งผลให้นะคะสินทรัพย์ ตัวของสินทรัพย์ ตัวของหนี้สินนะคะ และส่วนของเจ้าของนะคะ3รายการนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงไป การวิเคราะห์รายการค้าเมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้นกิจการต้องทำการวิเคราะห์รายการค้าเพื่อนำรายการที่เกิดขึ้นไปบันทึกบัญชีโดยหลักการวิเคราะห์รายการค้าที่เกิดขึ้นต้องยึดหลักสมการบัญชีจากการที่อาจารย์ได้วงเอาไว้นะคะ3ตัวฉะนั้นสินทรัพย์ตัว A แน่นอนเลยตามหลักสมการบัญชียังไงซะสมการบัญชีสองข้างต้องเท่ากัน A ก็จะเท่ากับ L บวกด้วย OE นะคะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์รายการค้าที่เกิดขึ้นนะคะนักศึกษาก็จะดูว่าจะมากระทบนะคะต่อนะสมการบัญชีนะคะ A เพิ่มขึ้นหรือลดลง L หนี้สินจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือ OE ส่วนของเจ้าของนั้นจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ดูตัวอย่างรายการค้า เจ้าของกิจการนำเงินสดและสินทรัพย์อื่นมาลงทุนเจ้าของกิจการนำเงินสด และสินทรัพย์อื่นนะคะมาลงทุน ต่อไปซื้อสินทรัพย์อื่นมาใช้ในกิจการเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อ อันนี้มีการนะคะซื้อสินทรัพย์อื่นนะคะมาใช้ในกิจการเป็นเงินสดก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเงินเชื่อก็ได้นะคะถือว่าเป็นรายการค้า 1.3 ซื้อสินค้าเหมือนกันนะคะซื้อสินค้านะคะโดยจ่ายเป็นเงินสดนะคะหรือเงินเชื่อ ต่อไปขายสินค้าขายสินค้าเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อ 1.5 ขายบริการเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อขายบริการเป็นเงินสดก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเงินเชื่อ 1.6 รับชำระหนี้รับชำระหนี้จากการที่เราขายสินค้าเนี่ยเป็นเงินเชื่อรับชำระหนี้นะคะเกิดจากการที่เราขายสินค้าเนี่ยเป็นเงินเชื่อ ต่อไปข้อ 1.7 จ่ายชำระหนี้ฉะนั้นเราจ่ายชำระหนี้ก็คือจ่ายชำระหนี้จากการซื้อนะคะซื้อสินค้าเนี่ยซื้อเป็นเงินเชื่อถึงเวลาเราก็ต้องมีการจ่ายชำระหนี้นะคะแล้วก็มีการกู้เงินนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการค้านะคะ 1.9 เจ้าของกิจการถอนเงินค่ะถอนเงินสดไปใช้ส่วนตัว 1.10 จ่ายอะไรคะจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะในกิจการฉะนั้นรายการพวกนี้นะคะที่เกิดขึ้นเนี้ยนะคะ กับกิจการนั้นนะคะมันจะกระทบต่อสมการบัญชีนะคะไม่ว่าอาจจะเป็นกระทบต่อหมวดของสินทรัพย์หรือหมวดของหนี้สินหรือว่าส่วนของเจ้าของอย่างไรสักก็ตามเมื่อไปกระทบแล้วนะคะสมการบัญชีสองด้านเนี่ยก็ยังเท่ากันนะคะสินทรัพย์ก็จะเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ดูตัวอย่างรายการที่ไม่ใช่รายการค้าก็คือรายการที่ไม่ก่ออันนี้นะคะไม่ก่อค่ะไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์เห็นไหมคะไม่เปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 2.1 ก็คือการสั่งซื้อสินค้า เราสั่งซื้อแต่ว่าเราไม่มีการโอนเงินนะคะไปให้กับ ผู้ที่เราซื้อเขามานะต้อนรับลูกค้าต้อนรับเฉยๆนะคะยังไม่เกิดเหตุการณ์ว่าลูกค้ามาใช้บริการการตกแต่งร้านอยู่บ้านนะคะอยู่ที่ร้านแล้วก็ตกแต่งร้านของเรานะคะแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เราซื้อของเนี่ยซื้อของมาตกแต่งร้านแน่นอนเวลาเราไปซื้อของเราต้องจ่ายเงินละอันนี้เป็นการโอนเงินระหว่างกิจการกับบุคคลภายนอกถือว่าเป็นรายการค้าแต่ว่าเราอยู่บ้านนั่งเล่นๆนะคะมีของอยู่แล้วของมาตกแต่งอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็นรายการค้านะคะเพราะว่าไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ ตัวอย่างของรายการค้าและรายการที่ไม่ใช่รายการค้า เจ้าของนำเงินสดมาลงทุนในธุรกิจเห็นไหมคะเจ้าของเนี้ยนำเงินสด นำมาทำไมคะนำมาลงทุน นะเป็นรายการค้าหรือไม่ใช่ธนากิจการกู้ยืมเงินจากธนาคารไปกู้ยืมเงินนะคะจากธนาคารมีเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทใช่รายการค้าเจ้าของนำเงินสดนะคะมาลงทุนเพิ่ม เป็นรายการค้าประกาศรับพนักงานเพิ่มเติมไม่มีจำนวนเงินนะคะไม่มีตัวเงินเกิดขึ้นรายการค้านี้ไม่ใช่รายการค้ารายการอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นรายการค้าข้อ 5 จ่ายชำระคืนเงินกู้มีการจ่ายนะคะใช้หนี้เขานะคะคืนเงินกู้อันนี้มีการนะเปลี่ยนแปลงนะคะในสินทรัพย์หนี้สินนะคะหนี้สินก็คือตัวของเงินกู้นะคะมีการจ่ายสินทรัพย์ก็จะลดลงนะคะ ต่อไปเจ้าของถอนการลงทุนนะคะจำนวนเงิน 10,000 ใช่ไหมใช่เป็นรายการค้าหรือไม่เป็นรายการค้านะคะต่อไปการวางแผนการขยายอาคารสำนักงานจะเห็นว่ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่เกิดขึ้นในกิจการแต่ว่าไม่มีการโอนเงินนะคะระหว่างกิจการกับบุคคลภายนอกรายการนี้ก็จะไม่ใช่รายการค้า การวิเคราะห์รายการค้า Business Transaction Analysis นะคะ พิจารณาผลกระทบต่อหมวดบัญชี และสามารถวัดมูลค่าได้ ชั้นหมวดบัญชีมีทั้งหมด 5 หมวดนะคะ กระทบหมวดอะไร หมวดสินทรัพย์ หมวดหนี้สิน หมวดทุน หมวดรายได้ และค่าใช้จ่าย จะนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ในลักษณะของรายการค้า ต้องนำข้อมูลนะคะมาวิเคราะห์ในลักษณะของรายการค้า มีผลกระทบต่อหมวดบัญชีนะ และการบันทึกข้อมูลด้วยชื่อบัญชี ที่มีความเหมาะสมกับเหตุการณ์ ฉะนั้นชื่อบัญชีนั้นต้องเหมาะสมนะคะกับเหตุการณ์ด้วยนะคะ ตัวอย่างการวิเคราะห์รายการค้าบางส่วนของร้านดาวลูกไก่ ซึ่งเป็นธุรกิจซักอบรีดเสื้อผ้า ซึ่งมีคุณไก่เป็นเจ้าของเพียงคนเดียว อันนี้เป็นธุรกิจซักอบรีดก็จะเป็นธุรกิจบริการนะคะ คุณไก่เนี่ยได้นำเงินสดจำนวน 80,000 บาท และเครื่องซักผ้าจำนวน 30,000 บาทมาลงทุน นะคะ ฉะนั้นเขาจะบอกว่าเวลาเราวิเคราะห์รายการค้าเนี่ยจะมีผลกระทบต่อสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ เงินสดนั้นเป็นสินทรัพย์นะคะ แล้วก็มาใส่ว่าเงินสดก็จะเพิ่มเข้ามา 50,000 เครื่องซักผ้าถือเป็นสินทรัพย์เพิ่มเข้ามา 30,000 นะคะ ไม่มีหนี้สิน ฉะนั้นส่วนของเจ้าของสินทรัพย์2ตัวนี้นะคะ เงินสดบวกกับเครื่องซักผ้า 30,000 บวก 80,000 ทุนของเจ้าของก็จะเพิ่มเป็น 110,000 นะคะ ฉะนั้นฝั่งนี้นะคะ อันนี้ 80,000 บวกกับ 30,000 รวมกัน ยังในสมการบัญชีสองข้างก็เท่ากันนะคะ ต่อไปกิจการซื้อเครื่องรีดผ้าเป็นเงินสด 15,000 บาท เครื่องรีดผ้าถือว่าเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์เพิ่มขึ้น 15,000 บาท เอาอะไรไปซื้อคะ เงินสด เงินสดซื้อ เงินสดก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์เงินสดก็จะลดลง รายการนี้เป็นรายการบวกนะคะ 1 อัน เป็นรายการลบ 1 อันนะคะ สมการบัญชีสองข้างนี้ ถ้าเกิดฝั่งนี้ยังมีอยู่ก็คงยังเท่ากันนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 การซื้อวัสดุนะคะสำนักงานเป็นเงินเชื่อ ซื้อเป็นเงินเชื่อนะคะจำนวน 5,000 บาท ถ้าเราซื้อเป็นเงินเชื่อนะคะ วัสดุสำนักงานนะคะ ถือว่าเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์เพิ่ม 5,000 บาท หนี้สินเพิ่ม 5,000 บาท อันนี้บวก ฝั่งนี้บวก ก็สมการบัญชีสองข้างก็ยังเท่ากัน ต่อไปกิจการกู้ยืมเงินจากธนาคาร กู้ยืมนะคะ กู้ยืมเงินจากธนาคาร เพื่อไปใช้ในการดำเนินงาน 250,000 บาท ฉะนั้นเวลาเราไปกู้ยืมเงินจากธนาคารแน่นอน เราก็จะได้เงินสดมา เพิ่มขึ้น 250,000 บาท เงินกู้ก็จะเป็นหนี้สินนะคะ หนี้สินก็เพิ่ม 250,000 บาท สมการบัญชีสองข้างก็ยังเท่ากัน ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ การจ่ายชำระหนี้ค่าวัสดุสำนักงานเป็นเช็คจำนวน 5,000 บาท การจ่ายชำระหนี้ค่าวัสดุสำนักงานเป็นเช็คนะคะ เป็นเช็คจำนวน 5,000 บาท ฉะนั้นเวลาจ่ายชำระหนี้ หนี้ก็จะลดลง 5,000 บาท เงินฝากธนาคารลดลง 5,000 บาทนะคะ รายการที่ 6 การรับรายได้ค่าบริการเป็นเงินสดจากลูกค้าจำนวน 24,000 บาท มีรายได้ค่าบริการแล้วได้รับมาเป็นเงินสด จะมีผลกระทบต่อสมการบัญชีอย่างไรบ้าง ฉะนั้นเงินสดเมื่อรับเงินสดเข้ามาเนี่ยก็เงินสดถือว่าเป็นสินทรัพย์นะคะ ฉะนั้นเงินสดเพิ่มนะคะก็คือ 24,000 บาท แล้วส่วนของรายได้ค่าบริการนั้นจะไปกระทบต่อส่วนของเจ้าของนะคะ รายได้ค่าบริการเพิ่มขึ้น 24,000 บาท จะทำให้ส่วนของเจ้าของเนี่ยเพิ่มขึ้น 24,000 บาทด้วย รายการที่ 7 กิจการจ่ายค่าเช่าสำนักงานเป็นเงินสดจำนวน 7,000 บาท การจ่ายค่าเช่าสำนักงาน ค่าเช่าก็จะเป็นค่าใช้จ่าย จ่ายเป็นเงินสดนะคะจำนวน 7,000 บาท ฉะนั้นเมื่อจ่ายเป็นเงินสดนะคะ หมวดที่จะกระทบนะคะก็คือสินทรัพย์นะคะ หรือสมการบัญชีในกลุ่มของสินทรัพย์ เงินสดก็จะลดลง 7,000 บาท นะคะ ค่าเช่านั้นเป็นค่าใช้จ่าย ก็จะมากระทบต่อส่วนของเจ้าของนะคะ ค่าเช่าสำนักงานเพิ่มขึ้น เมื่อค่าเช่าสำนักงานมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ส่วนของเจ้าของเนี่ยลดลงนะคะ 7,000 บาทนะคะ ลดนะคะ ค่าเช่าเพิ่มทำให้ส่วนของเจ้าของเนี่ยลด ฉะนั้นเมื่อถ้าเกิดมีรายได้เพิ่ม รายการที่ 6 มีรายได้เพิ่ม ก็จะทำให้ส่วนของเจ้าของเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ จะเห็นว่าการวิเคราะห์รายการค้าจะมีผลกระทบต่อ Asset Liability and Owner Equity ในทางเพิ่มขึ้นหรือลดลง แล้วแต่กรณี หลักการสังเกตนะคะสำหรับส่วนของเจ้าของ Owner Equity จะเพิ่มขึ้นเพราะกิจการได้รับรายได้ และจะลดลงเพราะกิจการได้มีการจ่ายค่าใช้จ่าย ซึ่งผลกระทบในการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของสมการบัญชีนั้น ก็จะต้องยังคงเท่ากันเสมอนะคะ ฉะนั้นสมการบัญชีก็คือ A จะต้องเท่ากับ L บวก OE A ก็คือสินทรัพย์ เท่ากับ L liability หนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายในเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้า ก็ขอให้นักศึกษาได้ทบทวนในเรื่องนี้นะคะ มากกว่า 2 ครั้งนะคะ ฉะนั้นให้ดึงพลังในตัวออกมาแล้วก้าวต่อไป นักศึกษาอย่ายอมแพ้นะคะ ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จในบทเรียนเป็นอย่างดี